เป็นปมอะทุกคนปมในอดีตเราอาจจะเคยอกหัก เราอาจจะเคยเหมือนโดน ทำร้ายทางจิตใจนะคะ ผู้ปกครองหรือว่าครอบครัวก็มีส่วนนะคะ คนที่โตมา ในสภาวะครอบครัวอาจจะมีพ่อทั้งแม่แต่ว่า พ่อแม่ของเราก็ถูกอบรมมาจาก ปู่ย่าตายายอีกทีหนึ่งใช่ไหมนะคะกรอบความคิดของครอบครัวคือมีจำกัด ไม่เป็นที่รัก นะคะ มันคือปมอะเนี่ยหาปมของตัวเองให้เจอว่าเรากลัวอะไร เพราะว่าถ้าเราหาปมเจอเวลาที่มีคนเข้ามาเขาบอกรัก เราจะดีใจมากเลยทุกคน เพราะว่าเราในชีวิตประจำวันเราไม่เคยมีใครบอกรักแบบนี้อุ้ยซาบซึ้งคนนี้แหละนะคะ พ่อของลูกอุ้ยดีจังเลยพี่แบบ มันเหมือนกับ fulfill อะ เออ คนนี้ใช่เลย คือมันทำให้เราจินตนาการ เพราะว่าเราขาด ทั้งหมดอะมันคือความคิด นะคะ ความคิดของเราหาสิ่งที่เรากลัว หาเป้าหมาย ฝึกตั้งเป้าหมายนะคะ ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตจริงๆ เพราะบางคนอาจจะอยากได้ ผู้ชายเข้ามา support แต่ถ้าวันนี้ฉันเป็นคน support ชีวิตตัวเองล่ะ เฮ้ยมันจะเจ๋งขนาดไหน อยากได้ผู้ชายมีรถ เอาแล้วถ้าฉันมีรถ ของฉันล่ะ เฮ้ยมันจะเท่ขนาดไหนวะ ถามจนตัวเองเชื่อนะคะ วันวันหนึ่ง ถามตัวเองอย่างนั้นแหละ คุยกับตัวเอง ไม่มีใครบอกรักก็บอกรักตัวเอง ไม่มีใครถาม เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมลิมีความสุขไหม เป็นยังไงวันนี้ถามตัวเอง เพราะท้ายที่สุด เรา แค่นั้น นะคะ ที่อยู่กับตัวเองในวันที่เจ็บในวันที่จนในวันที่ไม่มีในวันที่ขาดแคลนในวันที่จะตาย ใครเรา นะคะ บางครั้งมีแฟนมันไม่ได้ช่วยอะไรนู่นมันก็ทำงานของมัน มันจะช่วยอะไร ใช่ไหมดังนั้นนะคะ ทุกคนค่ะมีความรักอะ ตั้ง mindset เลยนะคะ ง่ายแล้วก็ดี ความรักนะคะ คือความง่ายและก็ความดี อย่าเอากรอบทางความคิดที่บอกว่ามีรักที่ไหนมีทุกข์ที่นั่น คู่เวรคู่กรรม เอาออกไป สำหรับฉันชีวิตฉันต่อจากนี้ง่ายๆเท่านั้นมันคือการสะกดจิตตัวเอง หาเงินง่าย ขายง่าย ขายของง่าย หาไม่ต้องหาดึงดูดเข้ามาง่ายๆ คนที่จะดึงดูดคือหมกมุ่นอยู่กับตัวเองค่ะ คิดขอบคุณตัวเอง รักตัวเอง บอกรักตัวเอง ปฏิกิริยากับตัวเอง เวลาที่คุณบอกรักแล้วก็กอดตัวเอง คน เขาเรียกว่าอะไรนะ รูขุมขนคุณอ่ะ มันจะแผ่ซ่าน จิตใต้สำนึกรับรู้ว่าคุณอ่ะ รักเขากอดเขาได้ เด็กน้อยในตัวคุณ เขาจะรับรู้ได้ นะคะ ตามหาให้ตายเถอะค่ะข้างนอก คุณยังหาตัวเองไม่เจอเลย แล้วสุดท้ายก็ลงเอยเหมือนเดิม จบเหมือนเดิม เพราะไม่ปลดล็อก ไม่เห็นตัวเอง มัวแต่อยากไปเจอคนดีๆอ่ะ เห็นตัวเองหรือยัง รู้สึกเหงา เคยถามตัวเองไหมว่าเป็นอะไร เหนื่อยจังวันเนี้ย เป็นอะไรทำไมถึงเหนื่อย มีความสุขดีไหมในการทำงาน ในการดำรงชีวิต พึงพอใจไหมณวันนี้ที่เป็นคนเนี้ย แต่เราจะทำยังไงล่ะให้ชีวิตเราดีขึ้น พัฒนาให้ตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่มันดีขึ้นที่สุดสำหรับตัวเราเอง เพราะแท้สุดท้ายที่สุดอะทุกคน คือตัวคุณนี่แหละนะคะ ที่เสกสร้างอะไรทุกอย่าง เสกสร้างคนรวยคนร่ำรวยเข้ามา ก็คุณ ผลักออกก็คุณ เสกใครเข้ามา เอาใครเข้ามาก็คุณ เคยบอกรักเขาไหม ความฝันเป้าหมายคืออะไรวันนี้ ไม่ใช่ผู้ชายรวยค่ะ <laughs> ตามหา ตามหาค่ะ นะคะ เลิกงาน เปลี่ยนชุดไป ไปดริงก์ไปดื่ม ได้คนมีตังค์